สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์กลุ่มถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีนะคะ เรามีงานถ่ายทอดที่จะมานำเสนอค่ะ ก็คือการทำสบู่น้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งสูตรไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าสบู่เรามีไว้สำหรับชำระสิ่งสกปรกในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะสบู่ที่ทำจากน้ำมันรำข้าว ซึ่งทราบอยู่แล้วว่าน้ำมันรำข้าวเรามีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบในการทำสบู่น้ำมันรำข้าว เรามาดูสูตรกันเลยค่ะ
ส่วนผสมมีดังนี้ กลีเซอรีน น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว สารสกัดกลิ่นข้าวหอมมะลิ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อละลายกลีเซอรีน คนกลีเซอรีนให้ละลาย ใส่น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว สารสกัดกลิ่นข้าวหอมมะลิ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ รอจนสบู่เซ็ตตัว
ค่ะนี่ก็คือสบู่น้ำมันรำข้าวที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ฝีมือโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก สาม สี่ เก้า ห้า ห้า ขอบคุณค่ะ